สวัสดีครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับน้องอ่อมเเอ๋ม ผมเชื่อครับว่าหลายๆคนอาจจะได้ดูคลิปอยู่ เพราะว่า คลิปนั้นก็มีคนดูพอสมควรอยู่ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามีคนถูกเลขไหม น้องอ่อมเเอ๋มครับเพิ่นจุดธูป หลังจากที่ว่า เลขออกแล้วนะครับ แกจุดธูปได้336แล้วก็แกก็ถูกเลข336ครับงวดนั้น แล้วก็หลังจากนั้นครับน้องอ่อมเเอ๋มก็ได้จุดธูปได้เลข564 564น้องไม่ได้ถูกเลข3ตัวครับน้องถูกแค่46สรุปว่าน้องถูก3ตัวบนแล้วก็มาถูกเลขล่าง งวดนี้ครับ ถ้าถูกอีก ก็จะเป็น3งวดติด4งวดติด งวดนี้ครับลองมือกันได้หลายคนน่ะบอกว่า จังได้เลขกับบ่เข้า เลขกับบ่เข้าแท้ๆเพราะว่า งวดที่2มันจะมากบ่มาสินะ แต่ว่ามันก็เข้าอยู่นะครับเนาะมันเข้าเลขล่างครับ46ถึงแม้ว่าจะไม่ได้3ตัวตรงแต่ก็อย่างน้อยก็ได้2ตัวล่างอยู่ มื้อนี้ครับผมก็เลยเอาตัวเลขแนวทางเลขธูปของน้องอ่อมเเอ๋มครับมาให้ทุกได้พิจารณา งวดเมื่อกี้ผมคิดว่าหลายๆคนน่ะไม่ถูกหรอก เพราะว่าทุกคนไม่ซื้อครับ มันบ่มักเลขเนาะ บ่มักเลข64แต่ทุกคนชอบเลข594มากกว่า ผมกับมักเหมือนกันผมไปซื้อลอตเตอรี่594เหมือนกันแต่ว่า546ผมก็บ่ได้ซื้อ <laughs> ผมซื้อ594เหมือนกันครับ มื้อนี้ มันมี2อย่าง มันมีความฝันแล้วก็มีเลขธูป ผมขออนุญาต บอกเลขธูปก่อน เดี๋ยวค่อยเล่าความฝันให้ฟัง งวดที่ผ่านมาครับน้องอ่อมเเอ๋มแกถูกเลข336 3ตรงๆแล้วก็มาถูกเลขธูปอีก46แล้วก็มางวดนี้ครับ น้องอ่อมเเอ๋มครับจุดเลขธูป ได้051 051นี่คือเลขธูปที่น้องอ่อมเเอ๋มจุดได้ ผมก็เลยว่า โอ้แม่มันสิมาอีกบ่ล่ะ มันออก041แล้วงวดนี้มา051แท้ๆขอให้คนหมุนน่ะหมุนค่อยๆเด้อ หมุนบ่ต้องออกใกล้หมุนเอาออกใกล้ๆนี่แหละ นี่คือตัวเลขที่น้องอ่อมเเอ๋มครับจุดเลขธูปได้051แล้วก็จะมีเลขความฝัน มีเลขความฝันที่ว่าน้องอ่อมเเอ๋มแกฝันนะ น้องอ่อมเเอ๋มฝันว่าเพิ่นเนี่ย ได้ไปขึ้นบ้านใหม่ ของป้า คนหนึ่ง ป้าที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นญาติห่างๆของน้องอ่อมเเอ๋มเองครับ แต่ในความฝันนี่คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นเนี่ยได้ไปขึ้นบ้าน ใหม่เล่า แล้วในบ้านเนี่ยคือ มันแปลกตรงไหน มันแปลกตรงที่ว่ามีแต่คนแก่ คนแก่เต็มบ้านทั้งหมดเลย แถมมีแต่คนใส่ชุดขาวเหมือนกับแม่ชี น้องอ่อมเอ๋มเนี่ยเพิ่นก็ตกใจ ขึ้นบ้านใหม่อีหยังคือมีแต่แม่ชี แต่ถ้าบ่คิดเบิ่งดีๆนี่ก็นึกว่าแต่ว่าวัดแท้ๆล่ะเพิ่นว่า ปกติถ้าเป็นวัดใช่ไหมครับวันพระจะมีแม่ชีเต็มวัดเลย แต่บ้านใหม่ที่ว่าน้องอ่อมเอ๋มไปขึ้นในความฝัน มีแต่คนแก่ใส่ชุดสีขาวเต็มบ้านเลย ซึ่งน้องอ่อมเอ๋มก็ใส่ชุดสีขาวเหมือนกัน น้องอ่อมเอ๋มเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นเนี่ยเห็นคนเฒ่าหลายหลายอยู่ในบ้านหลังนั้น บ้านเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่ มันเป็นลักษณะเหมือนกับ ศาลา บ้านคนเฒ่าน่ะมันจะต้องมีห้องกันบ่จะมีห้องนู้นห้องนี้สินะแต่ในความฝันน้องอ่อมเอ๋มแกบอกว่ามันเหมือนกับศาลาวัด เป็นไม้ยาวๆสั่น นั่งเนี่ยคนแก่พากันนั่งกินข้าวนั่งเคี้ยวหมากนั่งกินข้าวเคี้ยวหมาก ซึ่งน้องอ่อมเอ๋มก็เป็นคนที่ว่าใส่ชุดขาวแล้วก็เดินเข้าไปในบ้าน ซึ่งมีแต่คนแก่ น้องอ่อมเอ๋มบอกว่าน้องก็ได้ไปนั่งกินข้าวกับคนแก่ ผมเลยถามว่าหูจักกับคนแก่อยู่ในความฝันบ่ ไม่รู้จักใครสักคน หูแต่ว่าหนูหิว หนูหิวข้าวหนูก็เลยไปขอนั่งร่วมกินข้าวอยู่ในบ้านเพิ่นมาสั่น แต่ว่าป้าคนนั้นคือหนูหูจักได้ว่าเราก็เป็นญาติหนูนี่แหละ ญาติห่างๆหนูหนูก็ไปขึ้นบ้านเราว่าซั่น แต่หนูก็หิวข้าวหนูก็กินหลายอย่าง แต่ก็จำบ่ได้ดอกว่ามีกับข้าวอย่างแน่หูแต่ว่าเจ้าของหิว เหตุผลที่ว่าหนูจำไม่ได้หนูคาแต่ระแวงว่าเป็นหยังคือมีแต่ผู้เฒ่าเป็นหยังคือมีแต่คนแก่เนาะใส่ชุดขาวเต็ม หนูคาแต่คิดเยอะ เลยหนูก็เลยไม่รู้ว่าหนูกินอะไรบ้าง แต่จำได้ว่าหนูน่ะได้ไปนั่งแล้วก็กินข้าวร่วมกับคนแก่ในความฝัน เลขที่บ้านหลังนั้นคือหนูมองเห็นชัดเจนมากเลยตัวบักย้ายแดงจึงคึง คือเลข397นี่คือเลขที่บ้านหลังนั้น397เลขที่บ้านที่ว่าหนูไปขึ้นบ้านใหม่ ถามว่าแดงๆคือหยังผมถามน้องมันก็ตอบบ่ได้ครับว่าคือหยังแต่ว่าน้องน่ะแกบอกว่าแกเห็นเลขสีแดงๆคือมันอยู่ในบ้านข้างในแหละคือ397เลขที่บ้าน ส่วนบ้านเลขธูปบ้านเลขธูป ส่วนเลขธูปก็คือ051นี่คือเลขธูปที่ว่าน้องจุดนะครับ ส่วนเลขที่บ้านคือน้องบอกว่าแดงจึงคึงเลยคือ397ถ้าถามมา ส่วนตัวผมนะ ถ้าสามารถส่วนตัวนี่ ผม เอ็นไปทางไหนมากกว่ากัน ผมละมักเอ็นไปทาง051ทำไม มันเป็นเลขต่ำครับ041มาแล้วมันอาจจะออก051ก็ได้ ขนาด503ก็เลขต่ำ504ก็เลขต่ำแม่นบ่ครับ แต่ก็บ่แน่ งวดก่อนมันออก593หรืองวดนี้มันจะออก793บ่ แม่นบ่ครับ มันก็คือว่าแล้วครับคนเราสามารถคิดได้หมดน่ะ คิดได้ทั้งหมดเลยว่าเลขจะออกตัวไหนคิดได้แต่สุดท้ายมันก็บ่ออกอย่างที่เฮาคิด ทุกสิ่งอย่างครับมันเป็นเพียงแค่แนวทาง กับลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งแต่เลขธูปของน้องอ่อมเอ๋มครับจุด336มันก็ออก336จุด564มันก็ออก46งวดนี้จุดได้051ผมคิดว่ามันถึงอยู่051นี่แหละ งวดนี้ก็เลยว่าภาวนาให้มันออกตรงๆเหมือนกับ041นะครับให้มันออกตรงๆเหมือนกับ336มันเป็นแนวทางครับมันเป็นแค่ความฝัน แล้วก็มันเป็นเพียงแค่การจุดธูปเสี่ยงโชคเฉยๆไม่รู้ครับว่ามันจะมาหรือไม่มาแต่ก็ขอภาวนาให้มันออกตรงเหมือนกับงวดที่ผ่านมาก็ได้เพราะว่าทุกคนครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเห็นตัวเลขมากแต่ทุกคนจะซื้อไม่ซื้อผมไม่รู้ครับไม่ได้บังคับเนาะอีกอย่างนึงครับเหมือนกับผมเนี่ยผมจะซื้อไหมงวดนี้ผมบอกเลยครับว่าผมเนี่ย จะซื้อเลขของน้องเพิ่นนี่เหมือนกันถามว่าผมชอบป่ะชอบนะไอ้051นี่คือชอบเป็นพิเศษเลย051เพราะว่ามันออก041ละงวดนี้อาจจะออก051หรือ031ก็ได้ซื้อขึ้นซื้อลงมันอาจจะอยู่วนเวียนอยู่นี่ก็ได้ครับเนาะลองพิจารณาเบิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่ การจินตนาการของคนคนหนึ่งครับแล้วก็อาจจะไป ทำให้ ฝันเกี่ยวกับตัวเลขแต่ว่างวดนี้น้องเพิ่นมีความฝันก็เลยเอาความฝันมาเล่าให้ฟังแต่ที่ผ่านมาครับน้องเขาก็ไม่ได้เล่าความฝันดอก เล่าอยู่เพิ่นเล่าอยู่เล่าว่า เพิ่นเนี่ยได้ไปกินข้าวเหมือนกับตัวเองได้ไปกินข้าวอยู่บนภูเขาแต่ไกลมาก นั่นครับอาจจะมาก็ได้รอบแรกว่าฝันได้กินข้าวเลขก็ออก336รอบ2ฝันว่าได้กินข้าวเลขก็ออก46งวดนี้ฝันว่าได้กินข้าวมีแต่คนแก่ อาจจะ051หรือ379ก็ได้ครับ16 สิงหาคม67ขอบคุณน้องอ่อมเเอ๋มหลายๆครับผม